โอ้ โหดมันฮาค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มาพบกับบ้านสวน Family ค่ะทุกคน วันนี้ดำนาเสร็จแล้วค่ะ ล้างตัวแล้วนะคะ พอดีพ่อบ้านว่าจะลงเอาปลาด้วยค่ะ
มามามา
สบายใจแล้ว
สบายใจแล้วค่ะทุกคนทำนาดำนาเสร็จแล้วนะคะ นู่นเลย เขียวทุ่งนาแล้วเป็นสีเขียวแล้วค่ะ
เรียบร้อย
ดำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวพ่อบ้านจะเอาปลาให้ดูนะคะ ทุกคน ดำนาเสร็จแม่ตุ๋มก็เลยมาล้างตัวตรงนี้เลยค่ะ เอาเอาแกลลอนมาสิจะไปไหวเหรอ ไม่มีแกลลอนอ่ะ
ถือ
มันก็ออกจริงๆมันก็ออก
ออกเยอะแต่บอกดี บ้องออกอีก
เนี่ย
ยายเล่นน้ำแล้ว
เห็นมือยายไหม
เห็นทำ
เห็นที่นึงแก เดี๋ยวเดี๋ยวลองอีกเด้อ
ฮึบ
เออ
แล้วไปทางไหนอะ
แล้วฝั่งนะ
มันจะเป็นตะคริว
อ่ะ
ประกอบไปด้วยได้ไหม
น้ำลึกอยู่เลย
มันไหวปะ
เอาซักเอาซักซักซัก
ตักไหนอะตักใส่ตีนกันเด้อ
โอ้ยเอากีไปรับให้ยายหน่อย
อ่ะ
แค่นั้นก็พอมั้ง
พอแล้วไป ตามมาลูกพี่
ยาวไปยาวไปทุกคนไปว่ายน้ำเล่นเด้อ
ยาวมายาวมา
ไปน้ำพอก
เอาลงลึกกว่าเหรอ
ไม่เห็นพูดด้วยนะ ไปไปลึกอยู่แล้ว อุ้ยหอยอ้วน
ดำนาเสร็จแล้วสบายใจแล้วค่ะ
ท้าท้าเลย ลงลงครับ เออว่าว่าไปเอาไอ้นั่นมานำไอ้ ลักอะ
รักไหน
นู่นไงปาร์คอยู่นู่นไง
เอามาไหน
เอามันจะซุดตรงไหนล่ะโอ้น่ะ <laughs> ติดเลยนี่
ตีแล้วเนี่ย
<laughs> นี่ไงนี่ไงดึกดึก โอ้ ไอ้
ปลาเยอะแยะ
นั่นน่ะดิ้นดกดุกดุกน่ะ
เดี๋ยวไปเอา เอา เอามาใส่อันนี้ก็ได้หรอก
วันได้วางพายเบิดเลยปลามาติดแล้ว
โอ้ยน้ำลึกมาก
ยังไม่ทันไรแล้วตุกตุกตุกแล้ว
เดี๋ยวแม่จะไล่ให้
ใช้ไปนี่ เข้าลงมันก็ติดแล้ว
ปลาติดสองตัวเหรอ
<laughs>
โอ้ย
นู่นไง นู่นไงดึกดึกดึกนู่นน่ะ
ตีนดำหมดแล้ว
<laughs> ยังยังวางขายไม่เสร็จเลยทุกคนปลาติดแล้ว
เออ เอามาขี้ <laughs> มันติดเอามาถือไว้เนี่ยเอา
มันยังค่อยไปยังไปหลานนั่นน่ะ
มันมันรูดออกมันนะเอาถือไว้เนี่ย เอาดึงดึงไปฝั่งประคองไว้ก่อน เดี๋ยวไปปลดอีก
น้ำลึกอ่ะ
ไปฝั่งนะ
น้ำลึกมาก
แบบไหนวะเนี่ย <laughs>
ก็บ่ได้ไล่คาย
เออ
ตีนมันน่ะแหละว่าไรตีนมันน่ะค่อยปวดตีนมันน่ะ
มาดูผลงานพ่อบ้านนะทุกคนวันนั้นแม่ตุ๋มได้อย่างเยอะเลยปลานิล
อืม <laughs>
บ่อนี้จะมีปลาให้
ฮึบ
พอด้วยนะ
โอ้
อันนี้ปลายมันใช่ไหมเนี่ย
ใช่
กินบ่รส อะไรบ้างมายักอย่าง
เดี๋ยว โอ้
เฮ้อกระโดดข้ามแล้วทุกคน
ไปแล้ว
นี่
ตัวนี้ออกไปยังอ่ะ ตัวนี้ก็ขึ้นนี่อ๋อยังอยู่
ยัง ยังนี่ โอ้
ตีนแม่ร้ายให้ยายเลยตีนตาตีน
ติดอยู่ไหนเนาะ
เอาเอารากมะพร้าวเป็นที่ยึด น้ำมันลึก
อันมันไม่ยังอ่ะ ทางตีน
ทางบอกข้าว
มะพร้าวแล้ว
เพื่อล้มหนีวะ โอ้ยอะไรอ่ะ อะไรอยู่ตรงนี้ปลาเหรอ
ปลาดิ ติดกระแป๋งเลย
ค่ายบ่ได้ไล่เนาะ
ต้องไล่ตีนมันก่อนยังไง
ตีนฟังไว้เอาภาษาเรา
คนเก่งครับ <laughs> ไม่ต้องไหว
โอ้มันติดกระแป๋งเลยทีนี้ อืม นึกว่า
ไปเลย
นึกว่า มันเป็นไรอ่ะ มันขึ้นฝั่งมันตีกระแป๋งเลย
ปลากระโดดหนี
นี่อะไรวะ
อ้าวสองตัวแล้วครับทุกคน
โอ้ย โอ้ย
ขำค่ะทุกคนขำ
ฝั่งละ โอ้
โอ้ โหดมันฮาค่ะทุกคน
อืม มีที่ก่ออีก
ดูด ว่ายน้ำรอบหนึ่งก็เก็บเลยแล้ววะ เดี๋ยวแม่ตุ๋มจะไล่ปลาเด้อ
โอ้มันกินใบนี่นั่นเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยน้ำลึกมาก ดำดำ
อ๋อมันหลุดไปแล้ว
ได้ยัง
มันหลุดไปแล้วนู่น
ดำนาเสร็จมันก็จะมีความสุขแบบนี้แหละทุกคน
เออ
ตัวเองต้องมาอยู่ฝั่งนอกสิ
มา
ต้องมาอยู่ข้างนอกสิ ดำดำ น้องดำก็สนใจลงมาเลย
เฮ้ย
ดำลงมาเร็ว
เจอแล้วครับ
ทางนั้นเขาจะหลุดอีกแล้วอะ
ฮะ
เก็บเลยไหม ได้กี่ตัว
ไปเอาเอาเสาเสาให้ดิ เอาลักมา เอาลักมา นู่นน่ะลัก
มันได้ปลาเพราะ
โอ้น่าน่ะเต็มเต็มเลยน่ะ โอ้น่าน่าน่าน่ะ เอาลักมา
โอ้ยน้ำลึกเลย โอ้ยน้ำลึกมาก เล็บดำหมดเลยอะลงนา บาดแผลก็เยอะเล็บก็ดำ แต่ก็สบายใจละดำนาเสร็จ
เออ
เล่นน้ำต่อเลยค่ะ
ไปดิไปไหว้ดิ <laughs> เอาแล้วเลยมา
ให้ไปยัง
ฮะ ได้แล้วแค่นี้พอแล้ว
เอาหยิบให้
ปลาของเราเองครับ
ดำดำมาเลย
ลงไปเลย เอาเอาเอาบอกดำ
มาดิดำ พอยัง
พอแล้ว เดี๋ยวขี้ไอ้นี่มันยุ่งอยู่
โอ้ยมาตรงนี้ไม่มีที่เกาะ
อืม
มันหลุดออกเอาไปมันถิ่มแล้วมันหลุดอ่ะ ออกแล้ว
ไม่พ่อ
ไม่ต้องเอาครับมันหลุดมันหลุดออกจาก
บอกว่ารู้ดอกอันนี้มันเกาะพี่ดูเลยที่ขี้ออก
อ๋อนี่ครับนี่
มันยุ่งอยู่นี่
ถ้าหลุดออก
คือว่าเก็บไปกู้ไปขี้บ้านเขา
อืม
เราไปขี้บ้านเรา
พี่นะ
โอ้มันถือดีฮะอยู่กับมือกับเด็ก
อืม
<laughs>
<laughs> มันว่ายมาหาเองเลย เดี๋ยวเขาไปขี้เอาฮะ
เออเก็บเก็บเลย
เก็บเลยเนาะ เก็บแล้ว
เก็บพ่อบอกว่าให้เอาห่างหนึ่งนะเว้นหนึ่ง
ฮะ
บดบดไว้เนาะ
ฮะ
ห่างหนึ่งนะ
เออเว้นหนึ่งเว้นหนึ่ง
เว้นมือเว้นมือไป หลังหลังหนัก
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเข้าไปปิดคลิปตอนเราปลาขึ้น อุ้ยหน่อไม้เลยแล้วข้ามแล้ว
ปลาปลาร้องกลับบ้านแล้ว
บ๊ายบายกลับรังแล้ว อีกาไปเป็นฝูงเลยค่ะ ตะวันรับขอบฟ้าที่ทุ่งนาบ้านสวน บรรยากาศที่ดีค่ะทุกคน ว่ายไปว่ายมาก็เหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้
ปวดให้ไหวเด้อ
โหได้ไหวเด้อ เฮ้ยไม่อย่างวะเนี่ย
หยีบอกว่าพ่อได้ไม้มาทอดหนึ่ง
ปลาเลยวะ
นะ เอาไปใส่บ้านเหรอ งานจากงานวานไทย ร้องต่อดีกว่า
จะร้อยมาไรใบข้าว
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ
ฮะ
เอาท่อนไม้ เราก็เห็นนึกว่าหัวปลาช่อน ล้มมาแล้ว
เป็นงานวันไป
แสดงว่าล้มไม่ได้
ยังไม่ได้เลย ภารกิจสำเร็จครับภารกิจ
คอยดูนะคะทุกคนว่าพ่อบ้านจะได้กี่ตัว
ฟิชโช ภารกิจฟิชโช <laughs> อารักนี่เนี่ย อ๊บ อ่ะ ฮะ
โอ้ยน้ำมันลึก เมื่อย เก่งซะเมื่อยเลย
เอาละครับ ได้เวลาแล้วครับ ภารกิจพิโช อ้าว ส่งต่อ โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะ โอ้ยตัวใหญ่ๆเลย
แป๊วหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวค่ะ
โอ้ ครับสำเร็จอยู่
เจ็ดตัวแปดตัวค่ะทุกคน
มา สดเลย
กับข้าวมื้อนี้ของพวกเรานะคะ หลังจากดำนาเสร็จแล้วค่ะ
อ้าวดำ
คลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ
มองอะไรดำ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้านสวนด้วยค่ะ บ๊ายบาย
อ่ะกดกดกด